พาไปดูเรื่องแรกเป็นอุทาหรณ์ครับ เตือนเลยคุณพ่อคุณแม่อย่าทิ้งเด็กไว้ลำพัง
ใช
แล้วติดอยู่ในรถนะครับเกือบครึ่งชั่วโมง
่
แดดก็ร้อนมากไปดูวินาทีช่วยเหลือน้องคนนี้กันก่อนครับ
ค่ะ
เห็นไหมเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้วนั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละ นั่นแหละ เกือบโดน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  ขึ้นท้าย
โอ้ยตกอกตกใจกันเลยทีเดียวครับหนูน้อยหนึ่งขวบหกเดือนเท่านั้นติดอยู่ในรถรถก็จอดตากแดดด้วยแต่คุณแม่ตอนแรกเนี่ยบอกว่าไปทำธุระแป๊บเดียว
ค่ะ
สตาร์ทรถติดเอาไว้เปิดแอร์ให้เย็นฉ่ำแต่ไม่รู้อีท่าไหนอะครับน้องดันไปกด ดับรถอะ
โอ้โฮ
แล้วล็อกรถอีกต่างหาก
ค่ะ
เนี่ยครับนี่ก็คือวินาทีที่กู้ภัยสยามรวมใจปู่อินบุรีรัมย์นะครับเข้าไปช่วยเหลือน้องคนนี้น้องผู้ชายติดอยู่ในรถกระบะสีดำภายในตลาดสะย่าหมาอยู่ที่อำเภอนางรองจังหวัดบุรีรัมย์นะครับแล้วเจอคุณแม่ของน้องด้วยก็วนเวียนอยู่ที่รถ หาแนวทางในการช่วยเหลือน้องคนนี้เพราะว่าติดอยู่ภายในรถเนี่ยแหละนะครับกู้ภัยต้องใช้เครื่องมือที่เป็นอุปกรณ์เปิดประตูสุดท้าย กู้ภัยมาแป๊บเดียวนะประมาณห้านาทีก็ช่วยเหลือเปิดประตูเอาน้องออกมาได้นะครับแต่สภาพเหงื่อท่วมเลย
ค่ะ
ปลอดภัยดีนะครับแต่เบื้องต้นสภาพในรถนี่คือมันร้อนอบอ้าวแล้วรถสีดำด้วย
ค่ะ
มันก็ยิ่งร้อนไปใหญ่นะครับพูดคุยกับคุณแม่ของน้องครับเล่าให้ฟังแบบนี้บอกว่าจะเอาโทรศัพท์ไปซ่อมที่ร้านก็พาลูกชายมาด้วยพอมาถึงที่ร้านจอดรถติดเครื่องเปิดแอร์ทิ้งไว้ก็เดินไปที่ร้านโทรศัพท์ใช้เวลาอยู่ที่ร้านโทรศัพท์ประมาณสักสามสิบนาทีครับพอกลับมาที่รถอ้าวรถดับ พอจะเปิดประตูอ้าวเปิดประตูไม่ได้ก็คาดว่าลูกชายนี่แหละนะครับตอนที่รอคุณแม่อยู่ในรถก็ไปเกาะเกาะแกะแกะไปดับเครื่องเข้าไปกดโดนตัวล็อกอัตโนมัติยังโชคดีครับที่รถมันอยู่ไม่ไกลจากจุดที่คุณแม่เอาโทรศัพท์ไปซ่อม ก็ไม่ได้ใช้เวลานานนะครับเดี๋ยวลองฟังเสียงคุณแม่หน่อย
มาจากหนองลีเนาะมาจอดรถแล้วมาจอดรถซื้ออะไร
มาซ่อมโทรศัพท์ค่ะ
ซ่อมโทรศัพท์แล้วสตาร์ทเครื่องไว้ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
สตาร์ทเครื่องไว้แล้วก็ปล่อยน้องไว้ในรถ
ค่ะ
น้องดับเหรอ
ค่ะน้องดับเครื่องค่ะ
ครับน้องปลอดภัยแล้วเนาะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับ
โอ้นี่เป็นอุทาหรณ์เลยอะครับแต่เหงื่อท่วมตัวเลยอะ
เสื้อเปียกหมดเลยค่ะ
ใช่นี่คือแบบไม่ควรปล่อยเด็กไว้ลำพังเลยนะครับยังโชคดีอันนี้ช่วยเอาไว้ได้ทันนะครับปลอดภัยไม่ได้รับอันตรายอะไรใดๆแต่แหมก็นิดนึงอะเนาะ
อืม ค่ะ
คลาดสายตาไม่ได้เลยอะ
ไม่ได้เลยค่ะ เด็กเนี่ยจะเอาทิ้งไว้ในรถไม่ได้ เพราะว่าเขาไม่รู้ไง เขาก็จะเอามือ่ไปกดตรงนั้นไปจิ้มตรงนี้
ใช
แล้วสุดท้ายก็เป็นแบบนี้นะคะ